สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดทวีกาลอนันต์ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกันนะครับ วัดทวีกาลอนันต์นั้นเดิมเป็นสำนักสงฆ์มาก่อน เมื่อได้รับมอบที่ดินจากนายทวีกาลอนันต์และนายอาลีกาลอนันต์นางน้อยกาลอนันต์และต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2544 ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นวัด ในวันนี้ได้ประมวลภาพสถานที่ต่างๆภายในวัดทวีกาลานันท์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เราผ่านซุ้มประตูโขงเข้ามาก็จะพบกับพระพุทธรูปเรียงรายจำนวนมากนะครับซึ่งจุดนี้มีไว้ให้บริการญาติธรรมทั้งหลายได้ปิดทองไหว้พระกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่ภายในของพระวิหาร ซึ่งประดับด้วยกระจกจำนวนมากก็จะพบกับความสวยงามของพระพุทธรูปต่างๆรวมถึงพญาครุฑ นอกจากนั้นยังมีองค์เทพเจ้าฮินดูนะครับไว้ภายในวิหารแห่งนี้อีกด้วยนะครับ สำหรับองค์ประธานภายในวิหารแห่งนี้ก็คือพระเศรษฐีนวโกฏนะครับ สำหรับวัดทวีกาลานันท์นั้นเป็นวัดที่สวยงามนะครับท่านใดมีความสนใจที่จะเดินทางเข้ามาเยี่ยมเที่ยวชมนั้นก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงนะครับวัดนี้จะอยู่ระหว่างตลาดไทยและนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ